จกยางซอยเด้อน้องเด้อ พักอ้อยจักมื้อก่อน มาจกยางไปขายกันมื้อนี้ มื้อนัด ก็เลยสิเอายางไปขายก่อนเนาะ จกยางกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอาไปใส่รถก่อน เต็มคู่แล้ว นี่มาถ่ายนี่ หยุดไว้ก่อนนะ หยุดไว้ก่อน อ่ะ ให้สอบก่อนพี่น้อง บาดนี้เตรียมกระบะแล้ว เตรียมกระบะปูนแล้ว ให้ถุงให้สอบก่อน มื้อนี้มื้อนัด ก็เลยสิพักยางไว้ พักยางไว้จักมื้อก่อน เอายางไปขายก่อน ให้คนงานไปตัดถ่า มื้ออื่นยังสิแก่ไปขาย มื้อนี้เอายางไปขายก่อน จักสิได้จักสอบดอกพี่น้องเอ้ย มันก็ออกอยู่ดอก พอได้อยู่ สิได้จักสอบนัดนี่ เอามาทางนี้นะ มีขี้มันกัน ยางก็มีแต่ก้อนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเนาะ โลเคเลยเนาะ หอมๆ ตัวละ หอมเงินเนาะ <laughs> ขาวๆ อวบๆ มีแต่ก้อนขาวๆ อวบๆ ก้อนซาลาเปา นี่ซาลาเปาพี่น้อง นิ่มๆ ก้อนซาลาเปา ใกล้แล้วละ ตัวสุดท้าย สุดท้ายก็แล้ว โอ้ คือนั่นแท้ คือยืดแท้นี่ เรียบร้อย ใช่ บ่เต็มซ้ำ สอบที่ 6 พี่น้องเอ้ย บ่เต็มจ้อย บ่เต็ม ได้มัดจุกไว้ ไปละ ได้หกเปาะ ได้หกถุง ครับ ได้หกถุง ล้างมือก่อนบัด โอ้ สรุปแล้วได้จักถุงเนาะ เดี๋ยวนับเบิ่งกันเด้อ สี่ ห้า หก โอ้ ถุงหกบ่เต็มปานใดพี่น้องเอ้ย ได้หกถุงอยู่งวดนี้เนาะ ถุงหกก็บ่เต็มปานใดดอก ได้หกถุงอยู่ มันแล้งเนาะ มันแล้งบ่คือยามฝนเด้ คันยามฝนได้อยู่เทื่อละ 10 11 อยู่ 11 12 อยู่ อันนี้มันแล้งแล้ว เอาอีกนัดหนึ่งอยู่ดอกพี่น้อง ลุงศักดิ์ว่าสิอีกจักนัดอยู่ เอาอีกนัดหนึ่งก็สิปิดท้ายรายการแล้วล่ะ ก็สิลุยอ้อยต่อเนาะ วันนี้ก็พักอ้อยไว้ มาจกยางไปขายก่อน ได้มื้อนัดเพิ่นแล้ว บัดนี้สิไปส่งลานเด้ บัดนี้พี่น้อง บัดนี้ส่งลานยางแล้ว พุ้นละ ทางบ้านโพธิ์พุ้นละ ไปส่งยางนำลุงศักดิ์บ่ ไปกับมาเด้อ ไป ไปส่งยางกันพี่น้องบัดนี้ ระบายความร้อนออก นะ ฮอดลานแล้ว เพิ่นกำลังเอาลงให้
ขออนุญาตนะ
เพิ่นกำลังลงนะครับเด้อนี่
ห้ามถ่ายใส่หน้าได้ปะ
โอ้ย บ่ถ่ายใส่หน้าดอก ถ่าย
มา สามรถ รถใหม่นะ
ห้ามถ่ายใส่หน้าได้ปะ
ยัง อายความหล่อบ่
ว่า อายความหล่อ
โอ้ย หล่อคัก <laughs> อายความหล่อ เอา ฮอดลานแล้ว โอ้ ยางหลายคัก ยางหลาย ยางหลาย โอ้ ได้คิวที่เท่าใดเนาะครับนี่
ได้คิวที่ 133 ค่ะ
อ๋อ 133 อ๋อ เรียบร้อย
บ่ได้เจ้าบ่ได้ขาย
เอาทองใบนะครับ มาเก็บเพิ่น ทองใบได้ครับ ทองใบ ม.3 หกถุงครับ ครับ ทองใบ ม.3 หกถุง โอ้ ยางหลายอยู่ตัวนี้เนาะ ยางกำลังหลั่งเข้ามาครับ โอ้ ยางหลายเด้เนาะ กำลังหลั่งเข้ามา จะสอบใหญ่ๆ ราคายังบ่ฮู้ครับเนาะ ราคายังบ่ฮู้เพิ่นว่า จักบาทบ่นี่ ประมาณพุ้นละ บ่ายๆ พุ้นละยังสิฮู้ครับ เพราะว่ามื้อนี้มาแต่เช้าแน่ มันบ่ายๆ พุ้นละเนาะยังสิฮู้ นะ เครื่องถ่ายอันนั้นแหละ อ่ะ ไป กลับครับบัดนี้ กลับก่อน ยางหลายแล้ว ส่ำนี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ลุงศักดิ์ ชาแนล นี่เด้อครับเด้อ โอ้ ได้อุ้มไปเพิ่นบ่ไปกินข้าว ยางยังบ่ฮู้ราคาเด้อครับ เพราะว่ามันมาแต่เช้าอยู่ ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 เพิ่นว่าจั่งซี้ คลิปนี้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
ตัวนี้แหละ อบต. สอนว่านั่งไกลกระเทยใช่